ปลูกอ้อยจั่งใดให้มีความสุข ข้อยปลูกอ้อยนำเพิ่นมาแต่โดนแล้ว
ตะกี้ค่อยปลูกแนวอื่นบัดนี้กะเปลี่ยนมาปลูกอ้อยนำเพิ่น
อ้อยก็งามกำไรก็ดีดี
ปลูกอ้อยง่ายง่าย โอ้ย แค่ลงทะเบียน ยื่นเอกสารเปิดโควตา แล้วก็รับเช็คเมือบ้าน
หมดกังวล เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแล เพื่อคำปรึกษาตั้งแต่เริ่มปลูกใส่ใจบ่เคยทิ่ม
บ่ต้องไปไสไกล โรงงานอยู่หม้องนี้
รวดเร็วทันใจบ่ต้องท่าโดน โรงงานก็กว้างกว้าง เครื่องจักรก็ทันสมัย ระบบจัดการก็ดีดี
ยังมีเวลาไปเฮ็ดแนวอื่นอีกหลาย
รายได้ดีมีเงินเหลือ
ตั้งแต่บัดนี้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย และเกษตรกรชาวไร่อื่น ที่สนใจปลูกอ้อยสิมีอาชีพที่มั่นคง มีรายได้ที่ยั่งยืนและมีความสุข
เพราะเราอยากเห็นพี่น้องชาวไร่ปลูกอ้อยอย่างมีความสุข มาปลูกอ้อยนำกันเด้อ